สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2563 ครับผม ห่างหายไปนานหลังจากที่ตัดหญ้าครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกาครับ ก็ตอนนี้ ถ้านับเวลาก็ไม่ได้มาที่นี่ประมาณสัก 3 สัปดาห์ครับรวมวันนี้ด้วยก็คือ 3 สัปดาห์พอดี ด้วยความที่ว่า ก็มาเหมือนเดิมครับ วันนี้ มา ในเวลา 11 โมงครับผม มาค่อนข้างสายครับ ก็จริงๆวันนี้ตั้งใจมาแค่ จะมา เซอร์เวย์ ดู พื้นที่เหมือนเดิมครับ แต่เมื่อกี้ก็จริงๆก็เดินไปแล้ว สักครู่ใหญ่ๆครับ เดินเช็คเดินนั่นเดินนี่อะไรไปเรื่อยครับผม จริงๆวันนี้ก็เกือบไม่ได้มาครับ ไม่สบายอีกแล้ว คือหลังจากที่ตัดหญ้ามาคราวที่แล้วคือเหมือนก็ อีกสัปดาห์หนึ่งตรงกับวันพ่อ ใช่ไหมฮะ วันที่ 5 วันเสาร์ แล้ววันอาทิตย์ ก็ ไม่สบาย เลยไม่ได้มา ถัดมาอีกวันหนึ่งคือเสาร์ที่ 12 คือวันหยุดอีกทีวันหนึ่งก็ เป็นวิดีโอคลิปที่แล้วครับ ที่ไปดูตุ้มตอนกิ่งมะนาว แล้วก็ลงถุงดำอะไรของผมไปเรื่อยครับ ก็วันอาทิตย์ ตอนแรกว่าจะมา เป็นไข้อีกแล้วครับ ไม่สบายอีกแล้ว ตื่นก็ กว่าจะลุกทีก็เที่ยง อาทิตย์นี้วันนี้ก็เหมือนกัน ก็เมื่อคืนก็ทำท่าจะไม่สบายเลยแต่ว่ากินยาดักไปก่อน แล้วก็เมื่อเช้าก็ กินยาดักไปครับ ก็ดีขึ้นหน่อยนึง เพียงแต่ว่า ก็ยัง อันนี้อยู่เหมือนกัน ด้วยความที่ เหมือนจะเป็นคนแข็งแรงครับ แต่ดันมาเป็นไซนัสกับเป็นภูมิแพ้ เพราะอากาศเปลี่ยน หรือไม่ผมนั่งโดนพัดลมมากๆ ก็ จะเป็นอาการอย่างนี้ครับ เหมือนจะไม่สบาย แต่ก็จริงๆก็อยากมาครับ วันนี้คืออย่างที่บอกครับ ตั้งใจมาดูหน่อยครับ ว่าหลังจากไม่ได้ตัดหญ้ามา 3 อาทิตย์ และ ฝนไม่ตกน้ำไม่ได้ลดเลย หรือว่าอะไรยังไง พื้นที่มันจะเป็นยังไงบ้าง มาถึงก็ นะฮะ แอบเซ็งนิดๆครับผม เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือหญ้าขึ้นค่อนข้างประมาณสัก เกือบฟุตครับ เป็นหย่อมๆไป เป็นแหว่งๆไป ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งครับ พอดีเพื่อนผมแนะนำบอกว่า ให้หา ปูนมาน หรือเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างคือ มาปรุงดินครับเพื่อให้ดินลดค่าความเป็นกรดเป็นด่างอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันครับก็ดูเตรียมไว้อยู่ ว่าอยากทำเหมือนกัน ตอนนี้ก็นั่งดูนั่งในบรรยากาศที่ค่อนข้างจะ ร่ม ในแต่ข้างนอกแดดค่อนข้างจะร้อนครับแต่มันดีตรงที่ว่าอากาศมันเย็น ก็ถือซะว่าวันนี้มานั่งบ่นให้ฟังมาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันครับ เพราะดูจากท่าทางแล้ววันนี้คงจะมาเสียเที่ยวครับ กล้วยก็ มีบ้างนิดๆหน่อยๆยังไม่แก่ อาจมันจะแกลนซะส่วนใหญ่ครับผมต้นไผ่ก็โต มีหน่อบ้างครับก็คงจะปล่อยให้มันเป็นลำไปเพราะว่าผมตั้งใจอยากได้ลำไผ่อยู่ละ เพราะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม ยุงก็เยอะเหมือนเดิม ก็จากที่ดูมาก็ อย่างว่าครับ ยังไงดี ก็ จากที่ดูก็ ต้นไผ่ก็ มีบางต้นต้องรดน้ำหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ก็ วันนี้จริงๆตั้งใจว่า จะมา เอาต้น มะขามอยู่ที่อยู่ฝั่งนู้นออกแล้วก็หลงต้นไม้ครับผมแล้วก็มานั่งดูนั่นดูนี่กะว่าจะมาเคลียร์ของเคลียร์เศษขยะเคลียร์นั่นเคลียร์นี่อะไรไปสุดท้ายก็ไม่ได้เคลียร์ครับ ก็มาด้วยความไม่พร้อมด้วยความที่ว่า คือก็เข้าประเด็นคือจริงๆผมอยากมาตอนเช้าเช้าเลยครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นครับ แต่คราวนี้คือมาไม่ได้ครับผมเพราะว่า ต้องไปส่งแฟนก่อน ซึ่งจริงๆอ่ะคือผมวางแผนไว้แล้วว่าโอเควันที่25เนี่ยผมหยุด วันที่29 29ผมหยุด แล้วก็ยาวถึงปีใหม่เลยแต่คราวนี้แฟนผมติดทำงาน คือผมต้องไปส่งก่อนแล้วก็ ผมจะกลับมาแล้วก็เตรียมของจะมาถึงประมาณเวลาประมาณ 11 โมงนี่แหละครับ ก็คงประมาณว่า ช่วงเวลาที่มาเนี่ยคงจะไม่ได้ทำอะไรเยอะ หรือทำอะไรก็คงจะมาตัดหญ้าอีกสักหนึ่งรอบ แต่2รอบแล้วกัน2วัน ซึ่งดูแล้วคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็อาจจะยังไม่ตัดหญ้าครับ ก็ต้องดูตามโอกาสดูตามอะไรไปก่อน ก็เดี๋ยวคงจะถ่ายให้ดูว่าหญ้ามันเป็นยังไงบ้างอะไรมันเป็นยังไงบ้างต้นไม้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็บ่นไปตามเรื่องตามราวครับก็ คงจะ หลังจากนี้อาจจะถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วก็ คงคิดวางแผนอะไรไปเรื่อยครับตอนนี้อย่างที่บอกครับ ตอนแรกผมตั้งใจว่า จะ มาเอาถังดำเนี่ยครับที่เห็นด้านหลังเนี่ย เอากลับบ้านแล้วไปเจาะ ท่อเตรียมทำเหมือนถังน้ำหยดครับ กับกำลังดูอยู่ว่าถ้าผมไปขอ ที่อบต.ทำเรื่องขอน้ำประปา หมู่บ้าน ก็ทำเป็นวาล์วน้ำแบบออโต้แล้วก็เนี่ยแต่คราวนี้คือกลัวมันหายครับก็เลยยังชั่งใจอยู่ก็คงอาจจะใช้ระบบเดิมครับ เดี๋ยวเพราะว่ามันมีเทปน้ำหยดที่ผมเคยตัดไว้แล้ว แล้วผมถอดเก็บไป ตอนแรกก็จะติดตัวปั๊มแรงดันอะไรที่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้อะไรเลยครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็คือประเด็นคือ เห็นทาง อบต.อะไรที่เขาจะเก็บเรื่องภาษีที่ดินนะครับ พอดีเขาคุยมาผมน้าผมบอกว่าต้องเอาต้นไม้มาลง ให้ได้ประมาณสัก20ต้นครับ ก็ เอาเป็นว่าก็คือบ่นให้ฟังก่อนก็ อาจจะ ถ้าเกิดมีเวลาหรือไม่วันนี้ผมมีแรงหรือว่าอะไรยังไงถ้าแดดไม่ร้อนมากเกินไปก็คืออาจจะไปขุด ต้น มะขามทิ้งครับแล้วก็เอาต้นมะม่วงมาลงครับผมแต่ว่าครั้งนี้คือจะขุดหลุมรอไว้ก่อน ขุดหลุมรอไว้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวขากลับ ถ้ามีเวลา ถ้าไป ก็คงจะไปดูต้นมะม่วงไว้ก่อนครับก็เหมือนเดิมครับ มะม่วงที่ดูแล้ว ค่อนข้างจะ โตจะอะไรหน่อยก็ มีอยู่ในหัวเยอะครับแต่ที่ไม่โตเลยก็คงจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับก็อกล่อง ผมคงจะ ไม่เอามาปลูกครับคงจะเอาเป็นโชคอนันต์เป็นเขียวใหญ่เป็น อะไรไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมเดี๋ยวผมขอศึกษาขอดู ก่อนครับว่าอะไรยังไง ก็จะบ่นประมาณนี้ครับ ก็ วันนี้ก็คงมาเสียเที่ยวไหมก็ อาจจะไม่เสียเที่ยวครับก็เดี๋ยวลองดูก่อนครับ ถ้าขุดได้ผมก็จะขุดครับเดี๋ยวขุดรอไว้ก่อน แล้วก็ส่วนหญ้าเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ค่อยมาตัดอีกทีหนึ่งครับผม เพราะว่าตั้งใจไว้ในหัวเยอะมาก แต่คราวนี้คือประเด็นคือประเด็นหลักจริงๆอ่ะ ผมอยากปลูกต้นไม้ตามแนวข้างๆฝั่งนี้ด้วยซ้ำครับผม แต่คราวนี้ประเด็นคือ อย่างที่บอกครับต้องเอารถไถมาเกตแล้วก็ เอาหญ้าดันไปฝั่งนู้นแล้วก็ค่อยทำรั้วก่อน ถ้าทำรั้วทำอะไรก็เอาดินมาลงอย่างที่บอกครับมันใช้งบประมาณค่อนข้าง จะเยอะพอสมควรซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกครับเศรษฐกิจผม ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ ซื้อต้นไม้ได้อะไรได้ครับแต่ว่า เอาดงคงเอาดินทำลงทำรั้วนี่คงยังไม่ได้ทำครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็ จะบ่นให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็เดินเลาะๆไป ดูเถาวัลย์หญ้าอะไรค่อนข้างขึ้นเยอะพอสมควรครับ ก็อาจจะ หลังจากนี้ก็คงเคลียร์ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม วันนี้ก็นั่ง ในร่มไผ่ ไปก่อนครับก็ยังโชคดีตรงที่ว่าไผ่ก็ยังรอดครับ ต้นไม้ ที่ขนมาที่อยู่กองฝั่งข้างนี้ก็ ทยอยตายหมดแล้วครับแล้วก็ สละอินโดก็อย่างที่บอกครับผมก็ไม่ได้คาดหวังว่า จะปลูกอยู่แล้วแต่คราวนี้พอมันเอามาแล้วมันตายก็ว่ากัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เอาไปโดนแดดทางนู้นก็ อย่างว่าครับ บางขวดก็ยังแดงอยู่บางขวดก็อะไรอยู่ก็อะไรก็ว่ากันไป ก็สรุปวันนี้ก็คง อาจจะ ทำความสะอาดตรงนี้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เตรียม รดน้ำต้นไม้บ้างอะไรบ้างเป็น ชั่วคราวครับเพราะว่าจอบเจิบอะไรตอนนี้ก็ขึ้นสนิมไปหมดละ ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกครับก็ ถือว่ามาบ่นให้ฟัง เอาไว้ก็คงจะ พยายามจะมา ทำนั่นทำนี่ให้ได้เยอะที่สุดครับแต่ประเด็นคือจุดหลักประเด็นหลักคือ ลงต้นไม้ไว้ก่อนครับให้เยอะที่สุดครับเดี๋ยวก็ค่อยๆว่ากันอีกที ตอนแรกจะมาตอนต้นกิ่งไผ่อันนี้ก็ เนี่ยฮะผมก็พูดพร่ำไปเรื่อยก็คือสิ่งที่ผมอยากทำ ก็โอเคครับก็คงเดี๋ยวไปหาต้นไม้มาลงอะไรมาลงครับ ตอนแรกจะเอากล้วยเอาอะไรมาก็เยอะแล้วครับแต่ว่าคราวนี้อย่างที่บอก ผลผลิตก็ไม่ค่อยได้ครับ มาคราวนี้ก็ออก นั่งดูก็มีปลีแทงออกมานิดๆหน่อยๆหน่อเล็กๆครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะ ก็โอเคครับก็เดี๋ยวคงเดินถ่ายให้ดูอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเดินถ่ายให้ดูครับว่าบรรยากาศหลังจาก3อาทิตย์ผ่านมาแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม3อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้มา สภาพมันเป็นยังไง มันทำให้ผมรู้สึก เหนื่อยกับตัวเองเบื่อกับสิ่งที่เห็นครับอยากทำอยากมีเวลามากกว่านี้ แต่ก็คงจะเป็นหลังปีใหม่อีกทีหนึ่งครับผมให้แฟนผมทำงานอะไรเรียบร้อยก่อน ผมก็คงจะมา อะไรประมาณนี้ครับก็ลองดูกันครับว่าถ้าเกิดวันหยุดเนี่ยช่วงเวลา 11 โมงเนี่ย แดดร้อนแต่ลมเย็นแล้วฝุ่นมันจะเยอะไหมอะไรเยอะไหมผมไม่อยากตัดผมเกรงใจฝั่งบ้านฝั่งนู้นครับเพราะว่า ลมมันพัดไปทาง นู้นซะส่วนใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเดินชม สภาพ ที่ ผมไม่ได้มา ว่ามันเป็นยังไงบ้างผมจะทำอะไรต่อไปครับ โอเคครับผม มาดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศให้ดูครับบ้านนี้เขาก็ น่าอิจฉาครับผมทำรั้วทำอะไรเสร็จเกือบเสร็จแล้วครับ เสาไฟก็อย่างที่บอกครับมาสุดตรง ที่นาผมพอดี โอเคก็เนี่ยครับสภาพที่ผมบอกว่า3 อาทิตย์ ไม่ได้มาเลยครับ หญ้าค่อนข้างจะ เยอะ หนาพอสมควรครับอาจจะต้องมาตัดเพิ่มหน่อยหนึ่งแต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำท่อน้ำแตกหรือเปล่า น้ำมาขังตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะครับ ก็ว่ากันไปครับผมเนี่ยครับคือต้นไผ่ของผมก็คือไม่ได้รดน้ำ อาศัยว่า เอาน้ำจากตรงนี้ไปก็ว่ากันไปครับเนี่ยครับกล้วย ไผ่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกครับรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างครับผมเป็นอย่างนี้ครับก็มีกล้วยอีกหวีหนึ่ง ตรงนี้อีกหวีหนึ่งครับผม ส่วนตรงบรรยากาศดังที่บอกคร่าวๆตรงนี้ก็ค่อนข้างจะรกครับต้น อะไรก็ประมาณนี้อาจจะพูดเร็วนิดนึง ส่วนต้นมะพร้าวต้นอะไรก็ยัง ดีอยู่ครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม ก็เท่าที่เห็นก็มีประมาณนี้ครับ ก็ยังดีอยู่ครับต้นอันนี้ ไผ่นี่ก็ เล็กเหลือเกิน ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เหมือนที่บอกครับ มันยังโชคดีตรงที่ว่าผมคิดถูกตรงที่ลงไผ่ตรงนี้ไว้ อย่างน้อยก็เป็นร่มเงาก็ต้องเศษนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหนึ่งครับผม ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆครับผม ของคลิป ตัวแรกของวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ หญ้าที่ขึ้นมาก็ขึ้นประมาณนี้ครับผม ก็อาจจะตัดหรืออาจจะไม่ตัดเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ก็ดูแล้วก็คงผมอาจจะถอน กิ่งเหมือนที่บอกครับต้นมะขามเนี่ยคือถอนออกไปเลยครับผม ก็ อาจจะปลูกแซมๆระหว่างต้นกล้วยไปครับผมก็เดี๋ยวผม ดูคร่าวๆก่อนครับว่าอย่างที่บอกครับ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อจริงๆประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวคงจะไปหาอะไรมาลงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ก็ ลองดู ก็1ครับผม1เอาออกเลย2 3ตรงนี้4 5เดี๋ยวนี้เอากล้วยครับ6 7 8 ครับ ก็จากการสำรวจแล้ว ดูคร่าวๆ ผมเอาระหว่างต้นกล้วยกับต้น อะไรประมาณนี้ครับจะเป็นเสาเว้นเสา ก็เดี๋ยวหาต้นกล้วยมาลงดูแล้วประมาณ2หลุมครับแล้วก็ ต้นมะม่วงเนี่ยผมอาจจะเอามาลงประมาณ8ต้นครับอาจจะไปเอามาสัก10ต้นแล้วครับแล้วกันครับผม ก็เลขกลมๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ โอเคผมถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ดินค่อนข้างแห้งครับ ค่อนข้างแล้งนิดหน่อยครับผมมีหน่อไผ่ไหมก็ มีบ้างครับตรงนี้ มาไม่ทันครับก็เลยปล่อยอาจจะปล่อยลำไป2ลำตรงนี้ก็ ไม่มีครับ ก็ประมาณนี้วันนี้คงไม่ได้กล้วยครับ คงมาเอาบรรยากาศให้เห็นครับผม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นให้มันโตอีกหน่อยหนึ่งก็ มีร่มแล้วครับผม อย่างน้อยก็รอบๆสวนก็ยังดีครับ แล้วก็นี่คือสภาพมะนาวที่ผมตอนเมื่อคราวที่แล้ว ตอนซะแบบกิ่งแบบไม่มีก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็ช่างมันครับผม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยเอามาลงตรงนี้อาจจะถอนออกครับผมเพราะว่า ผมไป ตอนกิ่งมะนาวมาเพิ่มละ ก็ตรงนี้เหมือนที่บอกครับ ค่อนข้างจะรกเดี๋ยวค่อยว่ากันมาเคลียร์กันต้นไม้ตรงนี้ก็ ตายไปเกือบหมดครับไม่เป็นไรผมปลูกใหม่ละ ก็ยังดีครับยังมีต้น ผัก ชายาอยู่ตรงนี้อยู่ ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ต้นส้มโอก็ยังอยู่รอดอยู่ครับเดี๋ยวคงอาจจะผสมน้ำแล้วก็รดน้ำต้นไม้หน่อยหนึ่ง โอเค ภาพรวมของผมก็มีประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าจะมีกำลังจะมีแรงใจ ในการทำความสะอาดหรือเคลียร์ตรงนี้ต่อหรือเปล่า เดี๋ยวว่ากันครับผม เดี๋ยวคงหมดคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับก็ เอาให้เห็นสภาพภาพรวม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันคลิปถัดไปครับผมคลิปที่2ของวันนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ